สิบแปด สิ่งที่ทำให้คุณเป็นคนที่ใครๆก็รักและเคารพ หนึ่ง นุ่มนวลกับคน จริงจังกับปัญหา ถ้าอยากแก้ปัญหาได้ไว ต้องไม่โจมตีคน แต่โฟกัสที่ตัวปัญหาแทน สอง ทุกคนมีบทเรียนให้เรียนรู้ แม้แต่คนที่คุณไม่ชอบ เขาก็อาจจะสอนคุณได้มากกว่าที่คุณคิด สาม หยุดสั้นๆก่อนพูดแล้วสบตา ความมั่นใจไม่ต้องพูดเยอะ แต่สื่อด้วยจังหวะและสายตา สี่ ใช้เทคนิคเห็น รับฟัง จำได้ แค่ทำให้คนรู้สึกว่า ฉันเห็นคุณ คุณมีตัวตน คุณก็ชนะใจคนไปเกินครึ่งแล้ว ห้า เรียกชื่อคนอื่น เพราะว่ามันคือเสียงโปรดที่ไพเราะที่สุด ไม่มีอะไรฟังเพราะไปกว่าชื่อของตัวเองที่ถูกพูดด้วยใจ หก ชมคนต่อหน้าคนอื่น ติคนในสถานที่ส่วนตัว รักษาศักดิ์ศรีของคนให้ดี แล้วเขาจะนับถือคุณเอง เจ็ด ติได้ถ้าเขารู้ว่าคุณแคร์ แต่ติด้วยความหวังดี feedback ที่ห่อด้วยความใส่ใจ มีค่าเท่ากับยาใจ ไม่ใช่ยาพิษ แปด คาดหวังในตัวคนหรือว่าสิ่งใดแบบเงียบๆ แต่ไม่พูดให้ชัด มีค่าเท่ากับเตรียมผิดหวังได้เลย อย่าเล่นเกมเงียบกับความรู้สึก พูดให้ชัดจะดีกับทุกคน เก้า เป็นฝ่ายให้ก่อน คือการสร้างเครือข่ายแบบไม่ต้องขอ เครือข่ายที่แท้เริ่มจากใจ ไม่ใช่ผลประโยชน์ สิบ โลกเหงามากพอแล้ว จงเชื่อว่าคนอื่นก็อยากรู้จักคุณ ในยุคที่ทุกคนแกล้งดูยุ่ง คนกล้าเริ่มคือของจริง สิบเอ็ด ฝึกเริ่มพูดกับคนอื่นก่อน เช่น สวัสดีครับ ผมชื่อ คำทักทายเล็กๆ สร้างประตูบานใหม่ได้เสมอ สะพานมิตรภาพก็สร้างได้ด้วยการกล้าเริ่มพูดกับคนอื่นก่อน สิบสอง เปิดโอกาสให้คนอื่นพูด ด้วยการพูดว่า ใช่ครับ แล้วก็ อย่าตัดหรือทำลายไอเดียคนอื่น แต่ต่อยอดให้เขาอยากคุยกับคุณต่อ สิบสาม หยุดบ่น หยุดนินทา ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้คนที่พูดลบตลอดเวลา สิบสี่ เล่าเรื่องให้เป็น ใครเล่าเรื่องเก่ง คนนั้นคือเจ้าของความสนใจที่ได้รับจากคนอื่น สิบห้า ความสัมพันธ์ที่ดีมีค่าเท่ากับชีวิตดี ไม่มีอะไรมีค่ามากกว่าความสัมพันธ์ที่เราอยากใช้ชีวิตต่อ สิบหก คนวงในที่กล้าพูดความจริงกับคุณ คือของล้ำค่าจงรักษาไว้ ถ้าไม่มีใครกล้าตักเตือน คุณจะพลาดแบบไม่รู้ตัว สิบเจ็ด ฉันยังไม่รู้ คือคำพูดของคนฉลาด ยอมรับว่ายังไม่รู้ ดีกว่าเสแสร้งว่ารู้ไปหมด สิบแปด ผู้นำที่แท้จริง สร้างผู้นำขึ้นมาใหม่ ไม่ใช่สร้างแต่ผู้ตาม การวัดผลของผู้นำที่ดี ไม่ใช่จากจำนวนผู้ตาม แต่วัดจากจำนวนคนที่เขายกระดับขึ้นมาได้